บายดีพี่น้องปองไปยินดีตอนหับเขาสูงปามวยสาวลาวต่อไปสิโบเมตรปามวยสาวลาวแล้วสิเป็นสายยาแบบปามวยสายกินเลยเนาะราวะบักกินอยู่ขุมือขมือกินแทนกินล่ะมือนี่กับมาผบมาเพาะกันคือเก่ามาขู่กับมากับแผนได้ไหมนี่ราวามีแฟนเคียงขู่กันดิ ไอ้ตู้เย็นนี่แหละเพราะว่าป้ามุ้ยซีหนังอยู่ใส่หรือว่าอยู่เจได้าากระขาดไอ้ตู้เย็นบ่ได้นะเพราะว่าิ่นเป็นขู่ใจของป้ามุย้ยคนอื่นเวลาหนังกินหนังอย่างหนังกับแฟนแต่ป้ามุ้ยอได้ตู้เย็นเป็นแฟนกันที่ห่าภูมิใจนักนาแล้วก็คือตู้เย็นหน่วยนี่นะพี่นอ้องอาใส่งานได้่ประมาณหามปีเนาะเป็นของไทยแท้ที่ว่าคุณภาพดีดีแหละป้ามุ้ยน่งเป็นคนที่แบบว่า หักสาโบได้ก็คือแปลว่าแม่เคยเตือนแล้วเม่สะคอนหดเตือนปลามุยแล้วว่าตู้นะเจ้าอย่าใส่ของข้าวของที่แบบว่ามีกลิ่นแห้งๆหรือว่ากลิ่นนักกลิ่นนักกินนะอ่ะบอกให้ใส่ไไเพราะว่ามันเป็นตู้ที่แสบประเภทนำ้ำแปบลบว่านั่งดื่มน้ามันคนละหมอกละไม่อยี้สั่งหลายๆอย่างเนาะ ก็คือป้ามุ้ยกับบได้ฟังแม่เลยค,คือแบบว่ามีตู้หน่ยยวยที่เก็คือแบบว่ามีแยงกระใสใสใส,ใส,ใสประเภทนั่นนี่แบบว่ามันมีกลิ่นแห้งๆประมาณสินเซิร์ฟในซังนี่กับพระเจ้ากับโบหายใส่เนาะถ้าว่าเขาใส่แบบนั้นมันจะเพไว้ก็คือเพเรียบร้อยป้ามุ้ยนะ่ะดาวเอาในพีน่น้องบได้ซื้อโซดอกจ่ายเมื่อละร่าวพันก็คือแบบว่าจ่ายเงินเบิเบร์ตเลกาตู้กาเพาไปเลยก็คือเบิร์ ปลาหมึกนะถามแล้วอะไปแปลงนะตอนตอนที่ปลาหมึกสีขาวน้ำปั่นเนยปลาหมึกถามอ้ผื่นแปลงตู้เนาะผื่นแปลงเกี่ยวกับเรื่งไฟฟ้าเครื่องตู้หยอตู้เย็นนี่แหละอันไปแปลงแล้วหาสามแสนพี่น้องสามแสนเลยบันนี้เลยบ่อหอดเดือน,น่ะใดีกะแพ้อ,อีกมันบ่เย็นแบบว่ามันเสียไฟอยู่แต่ว่าขาไฟค่ะแหงในเดือนละหกแสนคุณอนะเลยบันนี้เสียไฟแล้วเป็นยังคือบ่เย็นเลยลองถามเหมือนว่า้วา่าว่าซายนะจะรุดเลย เอามาแป้อีกไม่หาแสนว่ะคันหาใสแล้วป้ามุ่ยกันเลยว่ายาละไรซะซิบได้ใสงานอะไรมีจฉิสใสถสั่วใสบวกมันธรรมดาเนาะเวลาลางถั่วลังม่งแล้วป้ามุย่ยไปเก็บถั่วเก็บหัาเผาตูนนี่เลย,ยกับบริษัทงานอย่างพี่น้องเลยก็คือมื้อน,นี้หาเฮาสิมากินอาหมากกกอมักขัวมากกอกาเห็ดให้หมอทะลุพี่น้องอบ่หัวมากกอนะป้ามุ่ยขว่วใส่ขี่กาแฟอันเอื่อยเพิ่นซื้อมากนะเพิ่นซื้ออัน มันกอตัวนี้มันจะหน่วยใหญ่กว่ากว่าของอันยูไซโนเนาะเพราะว่ามันจะใหญ่แบบสไตล์แบบคงงไทยเลยอันนี้ค่ะบุ้งหัวของไทยเพื่อนเอิญหม,มากออยางแต่อันยูแลเพื่อนหมากกอเนาะยูเนื้อหละจะหน่วยใหญ่เลยก็สิ่งหลายย่าเพื่อของไทยเลยแล้วเาซิมาซีมนำกันแต่ราคาก็จะแพงกว่าของอยู่ไซโนอยู่ไซโนหนาโลหนึ่ง ผนบริการเป็นโลนะผนมแต่ขายเป็นุงุงยางโอคูนสิบสี่เด็อัน,น,นถึงหนึ่งนะสิบพันแลวก็บค่ามะขวามาเห็นอย่างเองแต่อันนี้คนขายโลหนึ่งนะ65กสิบห้าพันแสดงว่าแพงหลืนกันเป็นตน้นคุณเนาะแกคือมือนี่วันจันทรรจัน,น,จนกับเสียงหลุดกับหุ่นวายแบบนี้แหละพี่น้องเนี่ยแต่การโทรศัพท์ประมุ่นนะ้ขอมกลกัโหลก ทำนิน่ะป้ามุยอถ่ายคลิปแล้วลหลายหลาถ่ายคลิปกินปิ้งจีนในการคลิปหลบหาคลิปก็เห็นพี่น้องออคือแบบว่าต้องได้มาถ่ายอีกโอ้โหต้องใส่คพามพยายามอีกค่ะนะใครแต่อันบรรยากาศมือนีหาแ,แบบว่าคือคนจิตตกตลอดเวลาและการลูกค้ากับบราษัเพราะว่าช่งนี้ป้ามุ่ยขายเสลือม่อข่อยดีเลยบางมือก็ขายน้ำปั่นในมือละสี่เจาะหนึ่งในพี่น้องแบบว่าคือขายบอดี้แ้งเริ่มที่ทอทอยอีกแล้วเนี่ยค่ะ นี่ค่ะพวกเขว่าเป็นมือสังเป็นมืออ่ช่วยอีกข้างหนึ่ะก็คือเพิ่นเอามากกอะมาส่งให้เอ้่ยเนาะแม่เท่านี้ค่ะเนี่ยแม่เท่ามูนิกที่เป็นร้านทรายของป้ามุ้ยน่ะเพิ่นมาฝากไว้6 5ก0ิ่หาพันละพอดีป้ามุย้ยอาชงกาแฟแล้วอะไมันขี่กาแฟค่ะนน่ะ เลเพิ่นบอกว่าเออเลยป้ามอยว่าว่าคอซีมเนี่ยเด้อว่าสิคอหลักซีมของเจ้นายเจ้าอย่าบอกเด้อป้ามวยหรือว่าเ่าสิเจ้าซีมบ่ได้ดอกเพราะว่ามันยังบ่ซุกฮันอันเจ้าอยากกินเจ้าก็ต้องขัวใส่กี่กาแฟป้ามอยคิดในใจอุ้ยพอดีเหมาะเหมาะเลยว่ะกาแฟกี่กาแฟพอดียังอ่ะก็เลยเอามาขัวขัวอะไรกับหม้อทะลุพี่น้องแบบว่าหม้อซอส อดเลยเหมอประมื่นแบบใส่งานบอได้ประมื่นต้องสีได้เสียงเงินซื้อหมอใหม่มาใส่แม่แหละเพราะว่าเห็ดหมอแม่ชอบเด,ด้หมอหน้านะัเป็นหมอที่ใส่ต้มน้ำตาลแล้วก็ขัวเกลือแล้วก็มีความโอ้ยเบิดเลยเบิดรดสภาพเลยผิดหวังกับหมอเลยพี่นอ้องมาตอนนี้เอาสิมากินหนามากักกอก่อนดีกว่าอนะโวคาโดเนาะเมือ่อในอะโวคาโดหาประมุ่นนะเพราะว่า ocado, อะโวคาโดช่วงมีหาหน่วยใหญ่ เนป่ปลาหมุยหาเวลาปั่นจอกนนอยจะผ่าถึงแบบนี้แหละเรือนี่เนี่ยปลาหมุยซิลองมากินใส่กับน้ำถึ้งผสมเก็กเก๊กหลยเนาะตาดอยคำโบหัวสิอ่านถึงหรือ่านนิดเลยก็สซิลองใส่น้ำผึ้งเบิ่งว่ะมึงสิกินเลนือดซาดไระจา สองหัวกได้ไหมนะคือเมือ่อนห่กินอาหารเบาๆมึงผลิวานให้ไง สี 40, ่สิบพันผบปรามึยอหูยุกัคุณประโยชน์ของว้กโดอะไรแต่กับบริคอคกินในพี่นอกแบว่าซีเมนต์บ่ถือกับธาดปลาหมึย ฟ้ามวยกินแะละเป็นวินพีน่เนาะกินอะไกับเจ็บวัวมือในลองเด้อกินใส่น้ำผึ้งมัอองที่เจ็บวัวเลยบอกน,อน้ำผึ้งเวลาถึงมือถึงยางมือมันเป็นจะเหนียวเนะาะทำมากินหมักก่อเลย แบบปลามมวยก็ต้องอยากถูกได้แขวอย่างเดียวแขวคือคอนตีค่ปะปัามมยใส่แขวเป็นคอนตีเลยพี่น้องนะมาลองการดเบ่งเนี่ยมันจะเป็นอะไรวันนี้อมันชิลายบอกขั้นมากาา่อเล่าค่ะมเกาะไทเซนเนอร์คือปลามมวยในการดพอได้พี่น้องแขวทะลุโอ้มันแข็งแห้งต้องใส่คอนตีหรือว่าสักกระเบื้อถูกเนาะแต่อันนี้ฮะกะเพื่อโนบน,าน้าะลรกะโบแข็งแห้งมันก็อ่อนๆอยู่เอาแขวเลย หอยซิซุปบ่วาหมอทะลุก่อนเนาะตปลาหมึกก oh, okay. ็ไว้ใส่ไฟแห้งนะได้กลิ่นกาแฟเล้พี่น้องแลบเนอนปลาหมึกกับไปว่าสซูเม่ทำยิ่งพังว่าหมอกระทุก่ะอ้าวแนวโตหะบุเอาไปหนึ่งก่อนจึงมาขว่ว่ะปลาหมึกกับบุกหัวขวก่อนเลยอเาะน่ากินน้ำาลเอ ก็แต่ไม่น่าไม่หลาย่เลยมัยนเลนกินแบบอาหารบบเี้ใช่ไหะ ีเด้อเนี่ยกะเลี้ยงไอ้ห้อยอยู่พี่น้องหอมหอมขีดกาแฟฮันเด็คขั้นปั้มมือแกะบอง,งามอย่าให้ปั้มมือเด้อเอ้าเนี่ยซ้้งสงสัยว่าสีอยาวเอ,อาออใหม่ๆนะพี่น้นนองเดี๋ยวไปเอามาปั้มมือแกทำใหม่ มันาการ์ออสซาแบบไล้กินกาเฟแห้งรงกว่ามันนักกินไปกินมาเหียซื้อหมักถั่วเหลืองมาเลยในถั่วเหลืองเลยไม่จะหนักไปหนักมาเลยมันจะเป็นผงคือในถั่วเหลือง แต่มันก็นอาจจะซุกไว้ตัวอาจจะไปเห็นให้หมอทงทะลุนะจะไปเห็เนแบบประมุย่ยเยอะข้อหนึ่งก็เดเออเเออออ้อพี่น้องเด้อหนึ่งเรียกว่าต้มก่อนถ้าว่าขวดเลยฮะสีเดให้เชียหมอหมอทะลุแก้วสิบ้หักไ่นัำนแ่นะก็ชิแก้ให้เอฟซีงามๆแต่แก้ไปอะไรจะเสือพี่น้อง จะแตกอ่ะงอดเอาคนได้แป๊งนี่นี่แหละปลามึกใช่ไพออย่าแตกนะไม่จะแตกนาไอแกงจะว่าไหม ทางในมันกระตีอีกด้วามันยังบวชุกบ้านา่ะมันจะเป็นผง,ผง น้ำผึ้งปลามึกใส่กินกับอะโวคาโดแซ่บกินหลังกับอกเนมีความแบบว่ากระตึกกระตักเนี่มีความแบบว่า,กกวา,บบวาสีเจมหัวเจงห่างเลยพี่นะ้องสื่อๆแสดงว่ากินกับน้ำผึ้งหลายคนก็บ,บอกกินกับน้ำผึ้งกินกับนมหรือกินกับน้ำตาลและต่ผูหมักเนาะ ป้ามือก็คือล่องข้างแรกเลยที่กินกับน้ำผึ้งได้เลยเถอะแกกินลาลาแล้วก็เจ็บหัวแล้วก็เห็นให้นตัวเองเจ็บหัวแล้วก็ตัวเองกับผู้อยากกินพู่มืออย่างนี้นไปกินขา่าเถียงเลยบุ๋มัวจะกินเงา แตละมือ้อเนี่จ้าสิกินอยังๆกกับพงกินแตละมื้อพี่น้องนี่นข่าเตียงแล้วหืมางานนี้ต้องได้ผลในนอนพี่นอ้องพอได้อีกเลยแตกหน่อยได้กะแตก พี่น้องมุนกินในวียนลูกข้าเพื่นประมาณซื้อปั่นใบบัวบกเนาะซื้อจอกหนึ่งเล่เพิ่นว่าห้านเจ้านี่คอยหมักกินและติดใจแหมว่บโบหวานโบอียังเกินไปแบบพอดีพอดีก็คือขั้นลูกข้ามาซื้อขั้นสั่งแบบไดป้าเมื่อกระจัดให้แบบนั้นเนาะขั้นหมักบวหวานป้าเมื่อก็จะจือคนว่าแบคนนี้หาหมักบวหวานแล้วก็ปลาเมื่อก็ะจะเห็นในิ่นตามที่ใจเพื่นหมักตามทีใจเพิ่นขอมาเนาะ มาฮอน,นี่ปม้มมวยกะสีขอจบคลิปแลวก็คออันอัลาจากคลิปนี้ไปก่อนจากได้ก็ฝักงอันพี่น้องกดไลค์กดติดตามเข่าบ่นเขาชม่องปมุยสา,าวราวในเดือเป็นกำลังใจให้ปมุยแนย่คือมือในปม้มมวยกะเกิดความท้อดคอยหลายอย่างเนาะคลิปกะถ่ายแล้วกะถือโลบแบบว่าขอมูลโทรศัพท์ปม้มมยมันก็อยากเพเนี่มันก็อยากอัน งาใส่งานแต่โดนเลยเนาะมันก็อยากเริ่มเสื่อมเริ่มยังเนี่ยแล้วมันก็เริ่มมีความอ่อนแอมีความบกพร่องอย่างนี้แหละแต่กะมาก่อป้ามุ่ยกะแก้ให้พี่น้องบ่ได้เป็นหน่วยซ้อมป้ามุม่ยกะพายามแต่ป้ามุ่ยกะสิพยายามอีกเบิ้งสิแก้ให้มันได้เป็นหน่วยเลยป้ามุ่ยอย่างสิจบคลิปกับพี่นอ้องเพราะว่า เป็นอย่างพี่น้องสงสัยมันมันมีเนวติ๊ดหน้าเดี๋ยวแกออกมาเนี่ติ๊ดเลยป้าหม่งกินกคออย่อยในแทมมันเหนือมันกัดเกลืสงสัยแบบว่ามันถึกนักนเน่ยมันมีความสุ่มเนาะไอโฟนถึงโบได้เป็นหน่วย,ยพี่น้องกอันแกแบบไม่พี่ป้าหม่ยกินเบื่เลย ไปาให้พี่น้องไอซีมซะฮ่าโหอ้ยเบิดเลยสิ้นวังเลยพี่น้องเนี่ยใส่กระยาเนาะใต่ก็ยังได้เป็นแผ่นเลยพี่น้องในเรื่องอ้อยหอยอย่เี้เอามวยให้พี่น้องเอฟซีโดยเห็ดได้แล้วเห็ดได้สำนีเด้อพี่น้องแน่ อืมหน่าแซบแห้งต้องเหื่อกับแซ่บบ้างเหื่อกับบแฮบเอ็นทงขึ้นไนส่วนเื่องแห่พี่นองไรซองซุปฮะซุงซื่อสาวมุ่ยสบา,า,ายิบไปน่ะแต่ก็ย่าไปไปดมือในคนมันตกคนไม่สิตกกระย่านคนตกนห้ามนะ เศร้สาสุกก็คือสีมาบอกได้เพราะว่าเผื่นกใกล้ๆน่าจะเป็นผลตกหลัดทางผื่นหยานเป็นไข่เนอะส่วนกันแบบบางทีอาจสิไปอัสนสวรรค์พ่ะส่วนกันเมื่อคืนเนี่ยนะเจ้าบอกว่าช่วงเที่ยงเพียงก็คือตอนในเที่ยงกันยังโบเห็นมาเดีย๋ยวป้ามวยยังไม่ได้ส่งถามซ้ำเดีย๋ยวป้ามวยจะส่งถามหมก แกจะขอจบคลิปให้กับเด้อยป็ไใดกขอขอบโมอขอบใจพี่น้องเอฟซีทุกๆคนขอบใจลหลายๆเด้อสำหรับคอมเมนต์ทุกๆคนเลยบ๊ายบายสสวัดี